สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง สัญลักษณ์ เครื่องหมายและสัญญาณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จแล้ว underline one line นะคะ ต่อด้วยครั้งที่นะคะ ครั้งที่เก้า วันนี้ภาษาไทยจะเป็นครั้งที่เก้า และเรื่องที่เราจะเรียนก็คือสัญลักษณ์ เครื่องหมายและสัญญาณค่ะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ครั้งที่และเรื่องให้เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ เด็กๆคะ ต่อไปจะเป็นช่วงลับสมองนะคะ ให้เด็กๆคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่ teacher แนบมานี้แล้วเข้าไปทำลับสมองกันให้เรียบร้อยแล้วกลับมาเจอกันอีกสไลด์ถัดไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลับสมองสนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆลับสมองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือสัญลักษณ์ เครื่องหมาย และสัญญาณ มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักความหมายของสัญลักษณ์แรกกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์นะคะ ให้เด็กๆอ่านความหมายตาม teacher ไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์นะคะ หมายถึงสิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้น เพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง เช่น ตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์แทนคำพูด เครื่องหมายบวก ลบ คูณ หาร เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ ธงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย เป็นต้นค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของเครื่องหมายกันต่อเลยนะคะ เครื่องหมายนะคะหมายถึงสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อแสดงความหมาย เพื่อจดจำและกำหนดรู้ เช่น สัญญาณไฟจราจรเป็นเครื่องหมายแสดงให้ระวังอันตราย ป้ายทางม้าลายเป็นเครื่องหมายแสดงพื้นที่ให้คนข้ามถนนค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความหมายของสัญญาณกันบ้างนะคะ สัญญาณหมายถึงเครื่องหมายหรือเครื่องแสดงไว้ให้เห็นหรือได้ยินแม้อยู่ในระยะไกล เพื่อให้รู้ล่วงหน้าจะได้ระมัดระวังอันตราย เช่น สัญญาณเตือนภัยสึนามิ สัญญาณเตือนทางข้าม ทางรถไฟ สัญญาณไฟจราจร สัญญาณธง เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเรียกว่าสัญญาณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆลองมาดูตัวอย่างเครื่องหมายกันดีกว่านะคะ เครื่องหมายที่ teacher โชว์ให้เห็นนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เรียกว่าสัญญาณไฟจราจรนั่นเองค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็หมายถึงแสดงสัญญาณให้ กับคนขับขี่ทำตามสัญญาณไฟจราจรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ทางม้าลายนะคะ ทางม้าลายก็หมายถึง แสดงพื้นที่ให้คนข้ามถนนในบริเวณดังกล่าวนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจากรูปนะคะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย สุขาถูกต้องค่ะ สุขาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ เมื่อเราเจอป้ายนี้ก็คือป้ายที่แสดงพื้นที่ให้ ให้ผู้หญิงนะคะ ให้เป็นพื้นที่ของห้องน้ำผู้หญิงและก็ผู้ชายนั่นเองนะคะ เด็กๆจะต้องเข้าห้องน้ำให้ถูกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงเราจะต้องเข้าฝั่งไหนคะ เข้าฝั่งที่เป็นกระโปรงใช่ไหมคะ และส่วนผู้ชายก็จะต้องเข้าในฝั่งที่เป็นกางเกงนะคะ ในรูปแบบนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆควรเข้าห้องน้ำให้ถูกนะคะ ต่อไปค่ะ จากสัญลักษณ์นี้นะคะ จากรูปนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย คำตอบก็คือทางหนีไฟค่ะ ทางหนีไฟหมายถึงอะไร ทางหนีไฟก็คือแสดงเส้นทางในการอพยพผู้คนออกนอกออกจากอาคาร อย่างเช่นเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้ ในอาคาร ในตึกในห้างนะคะ จะมีเส้นทางที่สำหรับไว้หนีไฟก็คืออยู่ข้างๆอาคารนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ จากรูปนี้นะคะ ก็คือโทรศัพท์ฉุกเฉิน เด็กๆจะสามารถเห็นป้ายโทรศัพท์นี้ได้ก็อย่างเช่น บนทางด่วนใช่ไหมคะ แล้วก็ในพื้นที่ที่ มีเผื่อมีเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นในอาคารในโรงงานนะคะ ก็จะมีรูปโทรศัพท์แบบนี้นะคะ หมายถึงแสดงพื้นที่ใช้โทรศัพท์สำหรับการโทรฉุกเฉินหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นไฟไหม้ในอาคาร เราก็สามารถโทรศัพท์ในจุดที่มีโทรศัพท์ฉุกเฉินให้ใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ป้ายสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นป้ายเตือนนะคะ เพื่อให้ระมัดระวังนะคะ ป้ายนี้ก็แสดงให้เห็นว่าให้ผู้คนนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูง หมายถึงว่าบริเวณดังกล่าวนี้ไม่ควรที่จะเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะคะ อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ต่อไปค่ะ รูปนี้ก็คือหัวกะโหลกไขว้ใช่ไหมคะ เด็กๆคะแน่นอนเลยนะคะ ป้ายนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์ของของยาอันตรายนั่นเองนะคะ ยาอันตรายเป็นป้ายเตือนว่ายาอันตราย ความหมายก็คือเป็นยาสามัญที่อันตรายนะคะ เราไม่สามารถใช้เองได้ จะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ยานี้ทุกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปนี้เด็กๆลองเดาดูซิว่าเป็นป้ายแสดงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ จากรูปนี้นะคะ เป็นป้ายเขตโรงเรียนนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเจอป้ายนี้ก็แสดงว่าทางข้างหน้ามีโรงเรียนตั้งอยู่ข้างทาง ให้ระมัดระวังในการขับขี่นะคะ อันนี้จะเป็นป้ายเตือนบอกทางสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ควรระมัดระวังเมื่อเจอป้ายนี้ เพราะว่ามีเด็กมีคุณครูที่อะไรคะ อาจจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆก็จะต้องระมัดระวังด้วยเวลาข้ามถนนนะคะ มาดูสัญลักษณ์ต่อไปค่ะ วงกลมสีแดงนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงสีขาวอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เรียกว่าสัญลักษณ์ป้ายห้ามเข้านะคะ หมายถึงห้ามมิให้รถทุกชนิดเข้าไปในทางที่ติดตั้งป้ายโดยเด็ดขาดนะคะ หากฝ่าฝืนก็ต้องเป็นยังไงคะ ถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกตำรวจจับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายต่อไปนะคะ ป้ายต่อไปก็คืออะไรคะ เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ถ้ามีวงกลมแล้วคาดด้วยสีแดงแบบนี้แสดงว่าเป็นป้ายห้ามนะคะ ก็คือห้ามปฏิบัติโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าฝ่าฝืนจะต้องมีความผิดทันที จากรูปนี้ก็คือห้ามสูบบุหรี่นะคะ ป้ายนี้เราจะเจอได้อย่างทั่วไปเลยนะคะ อย่างเช่นในร้านอาหาร ในห้างสรรพสินค้า หรือในห้องน้ำ หรือในลิฟต์นะคะ ก็คือห้ามสูบบุหรี่นะคะ ถ้าสูบบุหรี่นะคะ ก็จะต้องอะไรคะ ถูกปรับหรือถูกจับตามที่ เจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าของกำหนดไว้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายต่อไปนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ มีเครื่อง มีเครื่องหมายวงกลมแล้วก็คาดด้วยสีแดงแบบนี้ก็คือเป็นป้ายต้องห้ามนะคะ ป้ายนี้เรียกว่าห้ามทิ้งขยะนะคะ หมายถึงนะคะ ห้ามทิ้งขยะบริเวณดังกล่าวนะคะ ฝ่าฝืนอาจจะโดนจับหรือโดนปรับนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ เป็นป้ายอะไรเอ่ย ถ้ามีวงกลมสีแดงแล้วคาดด้วยสีแดงแบบนี้เป็นป้ายต้องห้ามแน่นอนนะคะ มีรูปกล้องถ่ายรูปด้วยก็แสดงว่าเป็นป้ายห้ามถ่ายรูปนะคะ หมายถึงนะคะ ห้ามถ่ายรูปบริเวณดังกล่าว อย่างเช่น ในพื้นที่ที่อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ส่วนมากก็คือจะห้ามถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ในบริเวณที่กำหนดอย่างเช่นในโรงพยาบาล ในห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ค่ะ บางจุดหรือบางบริเวณเขาก็ห้ามเราถ่ายรูป เราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้คืออะไรเอ่ย สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือลิฟต์นั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตง่ายๆเลยจะมีเป็นบล็อกกล่องสี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้ แล้วก็มีผู้คนยืนอยู่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าห้องเล็กๆแขวนอยู่กับลวดสลิงเคลื่อนที่ด้วยพลังงานไฟฟ้า สำหรับนำคนหรือของขึ้นลงในอาคารสูงๆค่ะ เราก็จะเห็นลิฟต์ได้อย่างเช่น บริเวณที่มีอาคารสูงๆอย่างเช่น ตึกคอนโดนะคะ หรือว่าอาคารที่มีมากกว่า ห้า ชั้น สิบ ชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะใช้ลิฟต์ในการอะไรคะ ขึ้นลงเพื่อความสะดวกรวดเร็วจะเหมาะกว่านะคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ จากรูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือระวังพื้นลื่นนะคะ ระวังพื้นลื่น ถ้าเด็กๆเจอป้ายนี้นะคะ เขาก็แสดงว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เตือนให้คนที่สัญจรไปมาระมัดระวังนะคะ ในการในพื้นในบริเวณที่พื้นลื่นนะคะ จะเหมาะจะใช้กับคนที่ทำงานทำความสะอาด เด็กๆจะเห็นป้ายนี้บ่อยๆ ก็อย่างเช่นบริเวณใน ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะ ในห้างสรรพสินค้านะคะ บริเวณที่มี น้ำหกหรือว่าพื้นเปียกนะคะ เขาก็จะนำป้ายนี้มาตั้งไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ป้ายนี้นะคะ เด็กๆคะดูหน่อย ดูเด็กๆดู เด็กๆอาจจะตอบได้เลยนะคะ ว่าเป็นป้ายของทางรถไฟนะคะ แต่ว่าป้ายนี้นะคะจะเป็นป้ายทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นนะคะ เมื่อเด็กๆอ่ะ เมื่อ ผู้คนที่สัญจรนะคะ ไปมาหรือผู้ขับขี่เห็นป้ายนี้นะคะ ก็แสดงว่าทางข้างหน้ามีทางรถไฟตัดผ่าน และไม่มีเครื่องกั้นทาง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ทางรถไฟแบบมีเครื่องกั้นทางนะคะ เมื่อสักครู่เป็นทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นใช่ไหมคะ แต่รูปนี้สัญลักษณ์นี้หมายถึงคือทางรถไฟนะคะ มีเครื่องกั้นทางนะคะ ก็แสดงว่าถ้าเด็กๆหรือว่าผู้ที่ขับขี่ใช้รถใช้ถนนเห็นป้ายนี้ก็แสดงว่าทางข้างหน้ามีรถไฟตัดผ่าน มีรั้วหรือมีเครื่องกั้นทาง หรือมีสัญลักษณ์ที่ต้องให้หยุดก่อนเพื่อให้รถไฟผ่านไป แล้วถึงจะขับผ่านทางรถไฟไปได้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าคือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือป้ายห้ามจอดนั่นเองนะคะ รถยนต์ทุกชนิดนะคะ ก็คือห้ามจอดรถทุกชนิดในบริเวณดังกล่าวนะคะ หรือระหว่างแนวนั้นที่เขามีป้ายแบบนี้ตั้งไว้นะคะ ก็คือห้ามจอดเด็ดขาดเลย เดี๋ยวเรามาดูป้ายต่อไปค่ะ ป้ายต่อไปก็คือ ห้ามกลับรถนั่นเองค่ะ ห้ามกลับรถในบริเวณที่มีป้ายแบบนี้กำกับนะคะ ก็คือหมายถึงห้ามมิให้กลับรถไปทางขวา ไม่ว่าด้วยวิธีใดๆในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนะคะ ต่อไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ เป็นป้ายสัญลักษณ์ของห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้านะคะ หมายถึงห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าในเขตพื้นที่ดังกล่าว อย่างเช่น ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็คือจะบางที่จะมีป้ายห้ามว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะคะ เด็กๆพอจะมีเด็กๆพอจะเคยเห็นไหมคะว่าป้ายแบบนี้เคยเห็นที่ไหนนะคะ เอาล่ะเด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างป้าย สัญญาณ สัญลักษณ์ แล้วก็เครื่องหมายต่างๆไปมากมายแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆลองมาช่วย teacher ร่วมด้วยช่วยคิดตอบคำถามหลังเรียนกันหน่อยนะคะ ว่าเด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าข้อใดคือสัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง อ่า เด็กๆดูนะคะ จากรูปนะคะ เด็กๆลองดูซิว่าข้อใดคือสัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง กอไก่ ขอไข่ หรือคอควายคะ เฉลย เฉลยค่ะ ก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับรูปฟ้าผ่า มีลูกศรคล้ายๆกับรูปฟ้าผ่าแบบนี้นะคะ เรียกว่าสัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง ห้ามเข้าใกล้บริเวณนี้โดยเด็ดขาดนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อใดคือสัญลักษณ์เขตโรงเรียน ข้อใดคือสัญลักษณ์เขตโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆดูภาพกอไก่ขอไข่และคอควาย เด็กๆดูสัญลักษณ์เหล่านี้สิคะว่าข้อใดคือสัญลักษณ์เขตโรงเรียนกันคะ เฉลยค่ะ ตอบข้อกอไก่นั่นเองนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าป้ายสีเหลืองยังที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ จะมีรูปคล้ายๆกับคุณครู หรือผู้ปกครองหรือเป็นกับเด็กนะคะ จะเดินข้ามถนนนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขตโรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาร่วมด้วยช่วยคิดข้อที่สามกันนะคะ จากรูปนี้นะคะมีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ห้ามจอดค่ะ ขอไข่ห้ามถ่ายรูป และคอควายก็คือห้ามเข้า เด็กๆคิดว่าจากสัญลักษณ์นี้นะคะ คือมีความหมายตรงกับข้อใด เฉลยค่ะ ข้อคอควายนั่นเองตอบว่าห้ามเข้านะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราตอบคำถามกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วย teacher สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราเรียนกันในเรื่องของสัญลักษณ์เครื่องหมายและสัญญาณนะคะ หมายถึงสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อแสดงความหมาย เพื่อจดจำ กำหนดรู้ และเพื่อความปลอดภัยในการดำรงชีวิตค่ะ และเพื่อ การระมัดระวังอันตรายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การข้ามถนนบนทางม้าลาย การขับรถตามกฎจราจร การไม่เข้าไปใกล้เขตพื้นที่อันตรายนะคะ และไม่ฝ่าฝืนคำเตือนต่างๆนะคะ ถ้าเด็กๆรู้จักสัญลักษณ์เครื่องหมายและสัญญาณที่เราได้เรียนกันไปวันนี้แล้ว เด็กๆก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อการใช้ชีวิตที่มีความสุขปลอดภัยและก็ห่างไกลอันตรายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงแบบฝึกหัด ให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามข้อ ให้เด็กๆเขียนคำสั่งก่อนนะคะ จงบอกความหมายสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะ จงบอกความหมายสัญลักษณ์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามข้อ ที่เชอจะมีรูปขึ้นมาทั้งหมดสามรูปแบบนี้ แล้วให้เด็กๆตอบว่า แต่ละรูปนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของอะไรให้เด็กๆเขียนความหมายให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของสัญลักษณ์เครื่องหมายและสัญญาณนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง และก็ระมัดระวังตัวเองนะคะ ได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไป บ๊ายบายค่ะ